บ้านพักข้าราชการหลอน เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณแก้ว คุณแก้วเล่าว่า เมื่อก่อนนั้นสามีของคุณแก้วรับราชการป่าไม้ ปัจจุบันได้เกษียณมาหลายปีแล้ว สมัยก่อนตัวคุณแก้วจะต้องตามสามีไปตลอด โดยสามีจะไปประจำอยู่ตามหน่วยป้องกันรักษาป่า บ้านพักก็จะเป็นบ้านพักราชการหลังเก่าๆ และดูโทรมๆตามกาลเวลา มีอยู่ครั้งหนึ่ง สามีของคุณแก้วจะต้องย้ายไปประจำหน่วยป้องกันรักษาป่าแห่งหนึ่งทางภาคใต้ โดยหน่วยนี้จะอยู่บริเวณทางขึ้นเขา ไกลจากตัวจังหวัดประมาณ 20 กว่ากิโล และอยู่ติดกับถนน ซึ่งข้างหน้าหน่วยเป็นทางโค้งหักศอก คุณแก้วและสามีย้ายเข้ามาวันแรก ก็เดินสำรวจดูรอบๆหน่วย แต่แล้วคุณแก้วก็ไปสะดุดตากับเศษซากชิ้นส่วนรถนานาชนิด ที่มีหญ้าปกคลุมหนาเต็มไปหมด คุณแก้วลองคะเนด้วยสายตา คิดว่าซากพวกนี้คงถูกทิ้งมานานหลายปีแล้ว โดยที่นี่จะมีลูกจ้างชั่วคราวและข้าราชการประจำอยู่ กลางคืนก็จะมีเวรเฝ้าที่สำนักงานหนึ่งคน คุณแก้วและสามีที่มาอยู่วันแรกก็ได้พากันไหว้เจ้าที่เจ้าทางกันก่อน โดยทั้งคู่ได้ข่าวมาว่าที่นี่นั้นขึ้นชื่อเรื่องผีที่ดุ โดยตอนค่ำๆก่อนนอน คุณแก้วก็จะสวดมนต์ทุกคืน พอถึงตอนเช้าก็จะไปใส่บาตรกรวดน้ำ และถ้าวันไหนเป็นวันพระ คุณแก้วก็จะไปวัดตรงทางขึ้นเขา เพื่อทำบุญอยู่เสมอ ส่วนสามีของคุณแก้วนั้นจะไม่ค่อยอยู่ เพราะต้องไปราชการบ่อย คุณแก้วและสามีมีลูกสาวอยู่ด้วยกัน2คน ลูกสาวทั้งสองนั้นต้องเดินทางมาด้วย ระหว่างที่สามีคุณแก้วไปราชการ ตอนกลางคืนคุณแก้วและลูกๆก็จะมาไหว้พระ และพูดขึ้นมาตลอดว่า อย่ามาให้เห็น แต่ถ้าจะมาให้เห็นก็ขอให้มากันดีๆ โดยบ้านที่คุณแก้วอยู่นั้นจะเป็นบ้านไม้2ชั้น และคุณแก้วยังบอกอีกว่ามักจะได้ยินเสียงคนเดินขึ้นลงบันไดอยู่ตลอด เวลาที่ได้ยินเสียง คุณแก้วก็จะเปิดประตูออกมาดู แต่ก็ไม่พบอะไร ตอนแรกคุณแก้วก็รู้สึกกลัว แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็เริ่มรู้สึกชิน คิดในใจว่าเขามาดูแลและมาปกป้องเรา เพราะเรานั้นทำบุญกรวดน้ำให้ตลอด เวลาเขามาจะมีสัญญาณมาก่อนทุกครั้ง คือจิ้งจกทั้งบ้านจะพร้อมใจกันร้องอย่างเซ็งแซ่ไปหมด สักพักก็จะมีเสียงคนเดินขึ้นมาตรงบันไดตามมาด้วยเสียงดัง เอียด อาด เดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าห้องของคุณแก้ว สักพักก็เดินลงไป สักพักก็เดินขึ้นมาใหม่อยู่แบบนั้น ซึ่งคุณแก้วสังเกตได้ว่าจะมาเฉพาะวันโกนเท่านั้น ถัดจากบ้านพักของคุณแก้วจะมีบ้าน2ชั้น และอีกหลังถัดไปอยู่ติดเชิงเขาจะเป็นเรือนไม้ห้องแถวประมาณ10ห้อง เป็นเรือนของลูกจ้างชั่วคราวและครอบครัว ตอนคุณแก้วมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ ก็เห็นคนอยู่กันเต็มไปหมด ไปไปมามาก็ย้ายกันกลับไปอยู่บ้านตัวเองทั้งหมด ส่วนข้าราชการประจำที่พักที่นี่ พอเย็นวันศุกร์เขาก็พากันกลับบ้านกันหมด จะมาอีกทีก็มาวันจันทร์เลย คุณแก้วเลยต้องอยู่กับลูกสาวทั้งสองคน แล้วก็คนที่มาเฝ้าเวร ในช่วงกลางดึกคืนหนึ่ง คนที่เฝ้าเวรสำนักงาน ก็วิ่งเข้ามาทุบประตูหน้าบ้านของคุณแก้ว พร้อมกับตะโกนเสียงดังโวยวายโหวกเวก เจ๊ เจ๊ เปิดประตูให้ผมหน่อย คุณแก้วตกใจ รีบอุ้มลูกลงมาเปิดประตูให้ ถามว่ามีอะไร ชายคนนั้นบอกว่าเจอผีหลอก แล้วก็นั่งตัวสั่น คุณแก้วก็เลยบอกว่าให้ใจเย็นๆ ค่อยๆเล่าให้ฟังว่าเขานั้นเจออะไรมา ชายคนนั้นเล่าว่าตอนนอนอยู่มีผู้ชาย3คนมาเคาะประตูสำนักงาน ตอนแรกคิดว่าคงมาถามทางหรืออะไร พอมองผ่านกระจกออกไป กลับไม่เห็นมีรถเลยสักคัน เขาเลยไม่เปิดประตูให้ พอสังเกตดีๆ ผู้ชาย3คนนี้รองเท้าก็ไม่ได้ใส่ เสื้อผ้าขาดวิ่นเหมือนเพิ่งเกิดอุบัติเหตุมา ร่างกายมีแต่ร่องรอยบาดแผล และพอเพ่งออกไปดูดีๆอีกที เฮ้ย นี่มันไม่ใช่คนแล้ว หน้าตาเขียวซีดขนาดนี้ จึงไม่รอช้า รีบวิ่งมาหน้าที่พักของคุณแก้ว แล้วเคาะประตูให้คุณแก้วเปิดประตูออกมา หลังจากที่เล่าจบ เขาก็บอกกับคุณแก้วว่าคืนนี้ยังไงก็จะไม่กลับไปนอนที่สำนักงาน แต่จะขอนอนที่ระเบียงหน้าห้อง และหลังจากนั้นเป็นต้นมา เมื่อถึงเวรของชายคนนี้ เขาก็จะขอสามีของคุณแก้วว่า หัวหน้าสงสารผมเถอะ ผมกลัวผี ขอผมมานอนอยู่ตรงหน้าระเบียงได้ไหม สามีคุณแก้วก็เป็นคนกลัวผีเหมือนกัน เลยอนุญาตให้มานอนตรงที่ระเบียงได้ มีวันหนึ่ง สามีคุณแก้วได้พาคุณแก้วกับลูกๆไปเยี่ยมย่า โดยไปค้างกัน1คืน แต่พอกลับมาที่สำนักงานตอนสายๆ เห็นคนในสำนักงานจับกลุ่มคุยกันอยู่ เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกจ้างที่มาเข้าเวรเมื่อคืนนั้นเล่าว่า เมื่อคืนได้มาเข้าเวรก็ได้พาแฟนมานอนด้วย ตกดึกประมาณตี 3 แฟนก็ตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำ เห็นรถกระบะขับเข้ามาจอดอยู่ที่หน้าบ้าน มีทั้งคนแก่ลูกเด็กเล็กแดงเต็มไปหมด จูงกันลงมาจากรถ มายืนอยู่หน้าบ้านพักของคุณแก้ว พอตอนตี 5เขาก็ปลุกแฟนขึ้นมา พี่ พี่ ตื่น ตื่น ไปต้มน้ำชากาแฟกันเถอะ เมื่อคืนนี้หัวหน้าของพี่กลับมาแล้ว พาญาติพี่น้องมาเต็มไปหมดเลย เผื่อหัวหน้าจะต้องการอะไร แกก็ลุกรีบตื่นออกมาแล้วบอกแฟนไปว่าไม่เห็นมีรถหัวหน้าเลย ตัวแฟนก็ยืนยันว่าหัวหน้ากลับมาแล้วจริงๆ แกเลยเดินไปดูที่หน้าบ้านพักของคุณแก้ว แต่ตอนนั้นบ้านของคุณแก้วยังคงล็อกแม่กุญแจอยู่ แกเลยเดินกลับมาบอกแฟนว่า ไม่มีใครมาสักหน่อย กุญแจยังคล้องอยู่เลย แฟนแกก็ไม่เชื่อ เลยเดินมาดูที่หน้าบ้าน ปรากฏว่าแม่กุญแจยังแขวนอยู่จริงๆ ทีนี้แฟนแกถึงกับสติแตก แสดงว่าที่เห็นน่ะมันไม่ใช่คน แกเลยชี้ไปที่กองซากรถข้างๆหน่วย บอกว่าวันดีคืนดีก็ออกมาหลอกกันซะแล้ว จะว่าไปเพราะสมัยก่อนถนนเส้นนี้เวลาขึ้นเขานั้นพอถึงตัวจังหวัดจะมีแค่ถนนสายนี้สายเดียว และเป็นทางที่คดเคี้ยวมากๆ หน้าหน่วยก็เป็นทางโค้งหักศอก รถก็พากันมาเทกระจาดตายกันเยอะมาก คุณแก้วยังบอกอีกว่ายังมีเรื่องเล่าจากคนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่ เล่าว่ารถบรรทุกที่มาคว่ำตรงนี้ คนที่รอดตายต่างเล่าตรงกันอย่างประหลาดว่าเห็นงูตัวใหญ่นอนพาดขวางถนนตรงทางโค้งจึงได้เหยียบเบรกกระทันหันทำให้รถคว่ำ นอกจากเรื่องจากคนเฒ่าคนแก่ คนงานก็ยังเล่าให้คุณแก้วฟังอีกว่า ข้าราชการคนก่อนๆก็โดนมาเยอะ กลางดึกจะมีสองผัวเมียเดินมาเคาะสำนักงาน ไม่ใส่รองเท้า เนื้อตัวมอมแมม มาขอความช่วยเหลือ เขาเลยบอกให้ไปนั่งรอ เดี๋ยวไปตามคนมาช่วย พอกลับมาอีกที สองผัวเมียคู่นี้ก็หายไปแล้ว และอีกครั้งที่ดังมากสำหรับเรื่องของสองผัวเมียคู่นี้ คือสองผัวเมียคู่นี้มายืนโบกรถที่ตรงทางโค้งหน้าหน่วยกลางดึก มีรถกระบะขับผ่านมา ก็รับขึ้นรถกระบะนั่งท้ายไป พอถึงตัวจังหวัดจอดรถ กลับไม่มีสองผัวเมียคู่นี้แล้ว วันรุ่งขึ้น ผู้ชายเจ้าของรถกระบะขับรถเข้ามาที่หน่วย มาเล่าให้ฟังว่าได้รับสองผัวเมียคู่นี้ที่หน้าหน่วย แต่อยู่ดีๆก็หายไปเฉยเลย คนงานเก่าๆที่อยู่ที่นี่มานาน เลยเล่าว่าสองผัวเมียคู่นี้นั้นรถคว่ำตายมาหลายปีแล้ว และยังพาไปดูซากรถจิ๊ปที่อยู่ข้างๆหน่วย พวกเขาคงไปไหนไม่ได้ นี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้ว พวกเขาน่าจะยังคงกลับบ้านกันไม่ถูก ช่างน่าสงสารจริงๆ ส่วนมากคนงานที่มาเข้าเวรก็จะเห็นกันเกือบทุกคน ยิ่งถ้าดึกๆ ก็จะเห็นคนอุ้มลูกจูงหลานเดินเข้ามา ก็ไม่ต้องไปทักนะ เขาคงไปไหนไม่ได้ หลังจากที่คุณแก้วได้ฟังจบ ตอนนั้นคุณแก้วก็ได้มองไปที่ซากรถข้างหน่วยราชการ ก็รู้สึกสงสารและสยองขึ้นมาในทุกที หลังจากนั้นคุณแก้วก็ได้กรวดน้ำและภาวนาว่าขอให้ทุกวิญญาณได้ไปสู่สุคติ ไม่ต้องมาวนเวียนอยู่ตรงบริเวณนี้อีกเลย หากคุณชอบเรื่องราวอาถรรพ์ ตำนานสยอง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราเพื่อนเล่าผี แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ